สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีมุมมองจากนักกฎหมายมหาชนที่น่าสนใจนะครับเขาพูดถึงทิศทางการเมืองในปี 2566 เอาไว้นะครับ ไทยโพสต์เนี่ยเอามาพาดหัวบอกว่าอย่างนี้บอกว่านักกฎหมายชี้รัฐธรรมนูญปี 60 จะทำให้บิ๊กตู่ผงาดนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ณัฐวุฒิ วงศ์เนียมหรือ ดร.ณัฐซึ่งจบปริญญาเอกด้านกฎหมายมหาชนเนี่ย ณัฐวุฒิได้กล่าวถึงกรณีที่ไพศาลพืชมงคลได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับไพศาลบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าตัวแปรด่านหิน3ตัวแปรที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีกลับสู่อำนาจหรือว่ากลับสู่ทำเนียบเนี่ยเริ่มริบหรี่ลงไปแล้ว ณัฐวุฒิบอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่า ทิศทางการเมืองในปี 2566 ในปีฉลูเนี่ยนะครับ กระต่ายจะต้องไม่ตื่นตูมครับให้ยึดหลักกฎหมายนะครับอย่าไปยึดคำบอกเล่าหรือว่าการคาดคะเนบนพื้นฐานการนับตัวเลขไปเองนะครับว่าสสพรรคนั้นพรรคนี้จะมีการแลนสไลด์หรือบางพรรคเนี่ยให้ข่าวบอกว่าจะได้เกิน100ที่นั่งอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้นะครับอย่าเอาอย่างนั้นครับอย่าเอามันนะครับไม่ได้ครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 83 เนี่ยกำหนดเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่าสส มีแค่500คนนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาตามที่เขาโฆษณากันเนี่ย เอามานับรวมกันทุกพรรคว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้ตามข่าวตัวเลขมันจะเกินกว่า 1,000 คนนะครับเอาเป็นว่า นี่คือสีสันทางการเมืองกันแล้วกัน ณัฐวุฒิบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าทิศทางการเมืองในปี 2566 เนี่ยนะครับกระต่ายจะต้องไม่ตื่นตูม แล้วก็เป็นปีแห่งความหวังนะครับนายไพศาลเนี่ยจะออกมาวิเคราะห์การเมืองอย่างไรก็แล้วแต่ แต่จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ การออกแบบรัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยจะมีผลโดยตรงต่อการจัดตั้งรัฐบาล ไม่ว่ารัฐบาลจะชิงยุบสภาตามมาตรา 103 วรรค 2 เพื่อหลีกเลี่ยงกฎเหล็ก 180 วันตามกฎหมายเลือกตั้งมาตรา 68 วงเล็บ 1 หรือว่าจะอยู่ครบวาระตามมาตรา 99 วรรค 1 ก็ตาม จะมีตัวแปรดังต่อไปนี้ครับตัวแปรที่ 1 คือการเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งใหม่จากระบบบัตรใบเดียวเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้พรรคการเมืองขนาดใหญ่ได้เปรียบนะครับทำให้การต่อสู้มีเพียงแค่2ฝ่ายเท่านั้นเองคือฝ่ายที่เอาลุงตู่กับฝ่ายที่ไม่เอาลุงตู่ ท่านทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจะพบเห็นปรากฏการหาเสียงในช่วงเลือกตั้งเนี่ยจะแยกเป็นฝ่ายชัดเจนนะครับทั้งที่พรรคการเมืองควรจะแข่งขันกันทางด้านนโยบายและการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน นี่เป็นตัวแปรที่1ตัวแปรที่2ครับ คือการแตกพรรคการเมืองในฐานการเมืองเดียวกันนะครับอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์เช่นพรรคพลังประชารัฐ เช่นพรรครวมไทยสร้างชาติคือไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นพรรคพี่พรรคน้องหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาไม่ได้ควบรวมพรรคที่มีสสนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 99 วรรค 2เนี่ยบัญญัติห้ามเอาไว้ ลักษณะการแตกพรรคไม่ใช่การแตกแบงค์พันเพื่อแยกกันเดินนะครับไม่ใช่แยกกันเดินรวมกันตีไม่ใช่แต่เป็นการแย่งชิงอำนาจทำให้พรรคการเมืองเหล่านี้เนี่ยฐานมวลชนจะทับซ้อนกัน และทำให้แย่งฐานคะแนนเสียงในระดับเขตซึ่งกันและกัน นี่เป็นตัวแปรที่2ตัวแปรที่3ครับจากเดิมรัฐธรรมนูญมาตรา 83 วรรค 1เนี่ยกำหนดสสเขตเอาไว้จำนวน350คน ก็เพิ่มเป็น400คนนะครับทำให้เกิดช่องว่างคือพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นมา50เขตเลือกตั้ง ทีนี้ถ้าเกิดหารตามจำนวนประชากรล่าสุดจนถึงสิ้นปี 2565 เนี่ยนะครับ จะกลายเป็นชิ้นปลามันไปเลยนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กหรือแม้แต่พรรคการเมืองที่จัดตั้งขึ้นใหม่ก็ตามเนี่ย ต่างก็ต้องไปแย่งชิงกันตัวแปรยังไม่มีเจ้าของพื้นที่นะครับการแบ่งเขตเป็นหน้าที่ของกกต.เป็นตัวชี้วัด ถ้าหากว่าแบ่งเขตให้ขั้วอำนาจใดได้เปรียบในเรื่องฐานมวลชนเนี่ย โอกาสที่จะชนะการเลือกตั้งในเขตนั้นก็มีอยู่สูงนะครับเว้นแต่ว่าบางเขตต้องการจะสั่งสอนนักการเมืองหน้าเก่าที่ไร้อุดมการณ์นี้ถ้าต้องการอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยประชาชนก็จะเทคะแนนให้กับผู้สมัครหน้าใหม่ นี่เป็นตัวแปรที่3มาถึงตัวแปรที่4ครับ การออกแบบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับสวมีจำนวน250คนซึ่งตามบทเฉพาะกาลตามรัฐธรรมนูญมาตรา272เนี่ยสวยังมีอำนาจที่จะให้ความเห็นชอบและโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา159นะครับ เอาละครับถึงแม้ว่าการแยกตัวของ3ป.จะเกิดขึ้นก็ตาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะแยกกันอยู่คนละพรรคก็จริง พลเอกประวิตรมีจดหมายเปิดใจสาระสำคัญคือบอกเล่าถึงเรื่องราวและก็ความคิดความรู้สึกตั้งแต่วันแรกที่เกิดรัฐประหารคือวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 จนถึงวันที่แยกทางกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือแม้แต่การยอมรับว่ารัฐบาลคสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการเมืองรวมถึงตัวของพลเอกประวิตรเองด้วยเช่นกัน และ3ป. Forever คำนี้ ไม่สามารถที่จะบรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้นะครับ พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจแยกทางเด็ดขาดไปแล้ว การเลือกตั้งสส คือการแข่งขันนะครับณัฐวุฒิบอกว่าเมื่อมีการแข่งขันเนี่ยลงสนามเมื่อไหร่มันก็ต้องลืมความเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่หรอครับ จะทำให้สวเนี่ยกลายเป็นไผ่แยกกอตามไปด้วยกลายเป็นแม่น้ำแยกสายตามมาแยกที่จะสนับสนุน2ปลเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็คือจำนวนสสพรรคที่2ปสังกัดนี่แหละครับและต้องได้ 5% ของจำนวนสสหรือไม่น้อยกว่า25ที่นั่ง ซึ่งถ้าหากว่าพิจารณาบริบททางการเมืองในปี 2566 แล้วเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองฝ่ายทหารเนี่ยเริ่มจะอ่อนแรงลงไป ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำกระแสพรรคไม่มี หากจะชนะการเลือกตั้งฝ่ากระแสต้องใช้กระสุน 100% เป็นเพียงพรรคหลักสิบไม่ใช่พรรคหลักร้อยนะครับ แต่เอาละถึงแม้ว่าไม่ใช่พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งก็จริงแต่ว่าแนวโน้มที่สว250 คนส่วนใหญ่จะเลือกข้างฝ่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะมีมากกว่าพลเอกประวิตรแต่โอกาสแปลฝ่ายตรงกันข้ามบางส่วนเสียงส่วนน้อยให้สังเกตจากสวที่ชอบทำตัวเป็นโหรนั่นแหละครับ บางคนก็วิเคราะห์ข่าวการเมืองตรงข้ามกับขั้วอำนาจในปัจจุบัน ฐานเสียงสนับสนุนนี้แหละครับจะเป็นตัวแปรหลักเพื่อผลักดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนั่งนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่ง แม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้ที่นั่งอันดับที่2หรืออันดับที่3อนุทินไม่ได้นั่งนายกรัฐมนตรีครับเพราะว่าไม่มีฐานเสียงสวอยู่ในมือนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรที่4ส่วนตัวแปรที่5ครับ ไม่ว่าจะอยู่ครบวาระหรือว่ายุบสภาในปี 2566 เนี่ยนะครับเวลาที่เหลืออยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องเดินต่อในสนามการเมือง จะเห็นได้ว่ามีปรากฏการณ์สร้างคะแนนนิยมทุกช่องทางนะครับจุดแข็งคือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในเชิงประจักษ์ซึ่งต้องถือว่าเป็นปกติของทุกรัฐบาลนั่นแหละครับ แม้ว่าจะมีการยุบสภาหรืออาจจะอยู่ครบวาระก็แล้วแต่รัฐธรรมนูญยังเปิดช่องให้รักษาการตามมาตรา 168 จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะทำหน้าที่ ซึ่งตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2561 เนี่ยนะครับ การยุบสภาเนี่ยจะทำให้ต้องยกเว้นกฎเหล็ก 180 วันที่กกต.ต้องจัดการเลือกตั้งเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 45 วันแต่ไม่เกิน 60 วันตามความในมาตรา 103 วรรคท้ายแห่งรัฐธรรมนูญ นี่แหละครับก็จะเป็นผลให้ผู้สมัครเนี่ยจะต้องสังกัดพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งตามมาตรา 97 วงเล็บ 3 จากระยะเวลา 90 วันก็จะเหลือเพียง 30 วันนับถึงวันเลือกตั้งซึ่งจะทำให้ นักการเมืองเนี่ยต้องวิ่งย้ายพรรคกันจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็จะก่อให้เกิดพลังดูดซ้อนพลังดูดขึ้นมาเพื่อซื้อตัวนักการเมืองให้มาสังกัดกับพรรคที่บางพรรคได้เปิดตัวผู้สมัครสสไปแล้ว ไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ในการสรรหาผู้สมัครตามกฎหมายพรรคการเมืองใหม่ซึ่งอยู่ระหว่างการทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่าเป็นโมฆะและก็สูญเปล่า นี่คือตัวแปรที่5ตัวแปรประการที่6เนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบการเลือกตั้งในปี 2562 กับที่จะถึงนี้คือปี 2566 เนี่ย บริบททางการเมืองมันจะแตกต่างกันนะครับตัวแปรสำคัญอย่างแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยคือ ระบบการเลือกตั้งผสม ตอนนั้นบัตรเลือกตั้ง2ใบพรรคการเมืองขนาดจิ๋วพรรคการเมืองขนาดเล็ก ได้เกิดแต่ตอนนี้กำลังจะสูญพันธุ์ครับ แล้วก็จะเห็นเป็นปรากฏการณ์ที่นักการเมืองบ้านใหญ่เนี่ยถูกโค่นนักการเมืองต้องขายตัวถูกประชาชนสั่งสอนในวันลงคะแนนเพราะว่าระบบดิจิทัลในโลกออนไลน์นี่แหละครับประชาชนเขาสามารถเข้าถึงตัวผู้สมัครได้นะครับ เข้าถึงตัวผู้สมัครและก็เข้าถึงพรรคการเมืองมากขึ้นจากโทรศัพท์มือถือซึ่งคนรุ่นใหม่ จะเข้ามาทดแทนคนรุ่นเก่านั่นแปลว่าวิธีการหาเสียงจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น การกำหนดหมายเลขบัตรเลือกตั้งสับสนเขตกับพรรคคนละเบอร์และกฎกติกาที่หยุมหยิมนี่แหละครับจะเป็นข้อจำกัดของการแลนด์สไลด์นะครับ ในปี 2562 เนี่ยพรรคเพื่อไทย ระบบเลือกตั้งเดิมได้มาทั้งหมด 133 ที่นั่ง แต่ระบบเลือกตั้งใหม่ในปี 2566 เพื่อไทยจะได้สสบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้น แต่ฟันธงได้เลยครับว่าไม่เกิน 170 ที่นั่งหรอกครับ เป็นพรรคการเมืองที่คว้าที่นั่งเป็นอันดับที่ 1 ส่วนพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคอนาคตใหม่เดิม แล้วก็พรรคเสรีรวมไทยเนี่ยจะได้ที่นั่งน้อยลงเพราะว่าสูตรหารด้วยร้อยนั่นแปลว่าจะทำให้สสบัญชีรายชื่อเนี่ยมีน้อยลงไปมาก หากพรรคการเมือง3พรรคนี้จับมือกันไม่เพียงพอหรอกครับที่จะจัดตั้งรัฐบาล แม้ว่าจะเติมที่นั่งจากพรรคสร้างอนาคตไทยเข้าไป เติมจากพรรคไทยสร้างไทยเข้าไป พรรคการเมืองจัดตั้งใหม่เติมเข้าไปคว้าที่นั่งหลักสิบแต่ไม่ถึง25ที่นั่ง ก็ให้ลองเทียบเคียงผู้สมัครผู้ว่ากทมพรรคไทยสร้างไทยตัวเลขเนี่ยรวมกันยังไม่เพียงพอเลยนะครับ ส่วนพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเอาละครับแม้ว่าในปี 2562 เนี่ยจะได้มาทั้งหมด 121 ที่นั่ง แต่คราวนี้การแตกพรรคเนี่ยนะครับทำให้พลังประชารัฐอ่อนแรงลงไป เป็นพรรคขนาดกลางหลักสิบ แม้ว่าแกนนำบางคนอาจจะฝันว่าจะได้100ที่นั่งขึ้นไปเนี่ย แต่มันจะเป็นฝันกลางวันแสกๆนะครับถ้าหากไปจับขั้วกับเพื่อไทยแม้ว่าจะได้เกิน250เสียงก็จริง แต่ว่าตัวแปรคือรวมเสียงสวสายพลเอกประวิตรพลังประชารัฐเสียงยังไม่เพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยถ้ายังคงให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ถึงแม้ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นพรรคการเมืองจัดตั้งใหม่ก็จริงแต่ จะได้ที่นั่งเกินกว่า25ที่นั่งเพราะว่ายังมีคะแนนนิยมอยู่นะครับ ถ้าหากว่าใช้ช่องทางในการยุบสภาและกรอบเวลา30วันนับถึงวันเลือกตั้ง ใช้เทคนิคพลังดูดซ้อนพลังดูดพลังเทอร์โบแล้วก็ใช้อำนาจรัฐเนี่ยบีบนักการเมืองที่มีคดีติดตัวให้มาสนับสนุนเนี่ยนะครับเอาละอาจจะไม่ได้คว้าที่นั่งเป็นลำดับที่1หรอกครับ แต่การรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กุมอำนาจเหนือกว่านะครับสามารถที่จะรวบรวมเสียงจากพรรคการเมืองขนาดกลาง และก็พรรคการเมืองที่จัดตั้งขึ้นใหม่ที่คว้าที่นั่งสสมาเช่นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนากล้าพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังพรรคสร้างอนาคตไทยพรรคไทยสร้างไทยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น คืออาจจะต้องนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนละครึ่งหมายถึงคนละ2ปี จะทำให้การเมืองในปี 2568 เนี่ยเปลี่ยนขั้วตัวแปรสว250 คนจะหมดวาระไปนะครับ ส่วนมีสวบางคนเสนอแนวทางให้ปลดล็อก8ปีเนี่ยอันนี้เป็นเพียงแค่การโยนหินถามทางเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงเนี่ยจะเกิดกระแสต่อต้านจากภาคประชาชนเข้ามาเพราะฉะนั้นทิศทางการเมืองในปี 2566 เนี่ย กระต่ายไม่ต้องตื่นตูมครับแม้ว่าพรรคการเมืองเก่าจะออกสตาร์ทไปก่อนก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์จัดตั้งรัฐบาลได้คุ้มอำนาจจึงอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะว่าการออกแบบรัฐธรรมนูญ5ปีแรกตามบทเฉพาะกาลโดยกำหนดสว250คนถึงกึ่งหนึ่งของจำนวนสส แล้วก็ให้มีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวแปรสำคัญให้พรรคการเมืองฝ่ายทหารเนี่ยถึงแม้ว่าจะอ่อนแรงไปแล้ว การที่นายไพศาลโพสต์ข้อความโอกาสริบหรี่ เป็นเพียงการโพสต์เป็นเพียงการคาดคะเนด้วยใจที่ไม่เป็นกลาง แต่การเมืองเนี่ย มันต้องดูของจริงในวันเลือกตั้งครับตัวแปรทั้งปวงพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรียังเต็งหนึ่งได้ไปต่อนั่งนายกรัฐมนตรีแน่นอน แม้ว่าพรรคพลังประชารัฐจะดึงนักการเมืองแตกค่ายและก็กรรมการบริหารพรรคเคาะให้พลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่30ก็จริง แต่เป็นการข่มขวัญพรรคการเมืองอื่นเท่านั้นแหละครับ แต่สภาพความเป็นจริงเนี่ยเป็นการเคาะเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 88 เท่านั้นแหละครับ หากพรรคเพื่อไทยจะผงาดคว้าที่นั่งอันดับหนึ่งแลนสไลด์กับตรงกันข้ามให้รวบรวมเสียงนับเสียงแล้วนับเสียงอีก การออกแบบรัฐธรรมนูญ 2560 ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนับแต้มนับยังไงก็ไม่พอครับไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้หรอกครับ